ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะ เดินทางกลับไปที่ วัดกลางที่สุพรรณบุรีกัน ตอนนี้เราก็ได้อยู่บนรถ แล้วก็มีรถตำรวจเนี่ย นำขบวนแห่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิกันมาได้สักพักหนึ่ง ออกกันมาได้สักพักหนึ่ง แล้วก็ กำลังเดินทางกลับไปที่วัดกลาง ตอนนี้เราก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยกลับมาจากที่ประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่เก่าแก่ ที่เราได้อัญเชิญกลับมาจากที่ประเทศศรีลังกา มี รอบนี้เราได้เดินทางกลับไปที่ศรีลังกามา แล้วก็ได้กลับมาจากที่ศรีลังกาในเมื่อเช้า ถึงที่ประเทศไทยประมาณ 6:15 น.ที่ศรีลังการอบนี้ที่เดินทางกันไปเนี่ย ก็มีจุดประสงค์หลายประการหนึ่งก็คือ ได้ไปสักการะบูชาพระเขี้ยวแก้ว ซึ่ง 16 ปี 16 ปีจึงมีการได้เปิดให้มาสักการะบูชาครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก่อนหน้านี้ครั้งล่าสุดเนี่ยผ่านมาแล้ว 16 ปี ที่มีการเปิดให้สักการะบูชาพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งไม่ได้เปิดมานานมาก ตั้งแต่ยุคช่วงสงครามแล้วก็มีโควิด ระบาด หลังจากนั้นก็ ผ่านมา 16 ปี จึงได้มาสักการะบูชาที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเห็น เพราะปกติก็สามารถเข้าไปสักการะบูชาที่พระอบที่บรรจุพระเขี้ยวแก้ว และเราไปแล้วก็จุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อไปรับพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่ง ครอบครัวของโยมที่ตระกูลที่รักษาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็รักษากันมาอย่างยาวนาน ร่วมเป็นพันปี เขาได้รักษากันมาเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ที่ขุดค้นพบในสมัยของพระเจ้าปรักกมพาหุ ในยุคนั้นเนี่ยท่านก็ตั้งเมืองหลวงที่นครโปโลนารุวะ ซึ่ง เป็นยุคปีพ.ศ. ประมาณ 1,900 1,700 พ.ศ. 1700 พ.ศ. ประมาณ 1700 ก็จึงมีการขุดค้นพบพระสถูปโบราณ ซึ่งเป็นเจดีย์โบราณ ที่เมืองโปโลนารุวะ ครอบครัวตระกูลของโยมที่เก็บรักษาเนี่ย ก็ได้เป็นผู้ค้นพบ เป็นนักธรณีวิทยาในยุคสมัยนั้น นั้นเมื่อมีการค้นพบก็จึงได้รับมอบหมายให้ประดิษฐให้รักษาดูแลพระบรมสารีริกธาตุนั้นเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงในยุคปัจจุบัน จนมาถึงในยุคปัจจุบันที่เราได้เข้าไป อัญเชิญพระบรม ได้ขอรับพระบรมสารีริกธาตุมา และตอนนี้เราก็กำลังจะได้อัญเชิญกลับไปที่ สุพรรณบุรี นี่เราก็ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมาได้สักพักหนึ่ง ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ต่อไปก็กำลังจะได้อัญเชิญกลับไปที่ วัดกลาง ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุเนี้ยตอนแรกที่ ก็เล่าให้ฟังนิดนึงก็คือ โยมที่ได้รักษาพระบรมสารีริกธาตุมา ตอนแรกโยมตั้งใจจะถวายเพียงแค่องค์เดียว เพราะว่าโยมเขามีน้อย
สิ่งที่
ตอนที่ไปถึงเนี่ยโยมมีเพียงแค่10องค์
กับแม่เนี่ย
มี10องค์เท่านั้น
ที่อยากจะ
ซึ่งไม่ทราบว่าในยุคที่ขุดค้นพบเนี่ยมีมากน้อยเท่าไหร่
ฟัง
อันนี้ไม่ทราบแต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงแค่10องค์ ซึ่ง
แล้วก็
เมื่อเราได้ไปเห็น บ้านหรือว่าเห็นสถานที่ที่เขาทำ สร้างถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ย ก็เห็นแล้วก็นึกชื่นใจนึกชื่นชม ว่าโยมเขารักพุทธเจ้าแล้วก็มีการอุปถัมภ์ดูแลพุทธเจ้าอย่างดี ได้จัดสถานที่สักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุของพุทธเจ้ารวมทั้งพระอรหันต์เนี่ย โอ้จัดอย่างงดงาม และได้เราทางคณะของพวกเราไปโยมก็ได้เตรียมดอกบัว เตรียมเครื่องสักการะบูชาให้เราได้นำมาบูชาพระบรมสารีริกธาตุกัน ก็เห็นศรัทธาที่โยมเขาทำให้เกิดขึ้นซึ่งปกติชาวลังกานั้นมีศรัทธา มาก เห็นได้ชัดจากการที่เราได้ไปสักการะบูชาพระเขี้ยวแก้ว ญาติโยมที่มาต่อแถวกันรอที่จะได้มาสักการะบูชาพระเขี้ยวแก้วกัน โอมากันเป็นจำนวนมาก บางคนต้องใช้เวลารอถึง3 วัน 4 วันกว่าจะได้เข้าสักการะบูชา และบางคนก็ ต้องอยู่กลางแดดอยู่กลางฝน เขาพร้อมที่จะทิ้งบ้านทิ้งเรือน ทิ้งงานทิ้งทุกอย่างเพื่อจะมาเข้าเฝ้าพุทธเจ้า บางคนมีบ้านอยู่ใกล้ๆเท่านั้นเอง แต่ก็ต้องมานอนข้างถนน เพื่อปรารถนาที่จะได้มาเข้าเฝ้าพระศาสดา ปรารถนาจะได้มาเข้าเฝ้าพระศาสดา
แต่ มันเป็น
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเห็นศรัทธา ที่ชาวลังกาเขาทำให้เกิดขึ้น จากการได้มา บูชาพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเป็นต้น แล้วก็ที่ได้มา จัดสถานที่ต่างๆรวมทั้งในวัดต่างๆซึ่ง ที่เราได้ไปศรีลังกากันมา ก็มีความประทับใจหลายจุด ได้เห็นชาวลังกาที่มีศรัทธา ตกเย็นก็นำลูกหลานเข้าวัด มาเดินเวียนประทักษิณที่พระเจดีย์มาบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทำกันเป็นกิจวัตรประจำวัน ทำกันจนเป็นอัธยาศัย โดยเฉพาะที่วัดกัลยาณีที่เราได้ไปมาล่าสุด ก็เห็นเด็กๆเล็กๆเลยเนี่ย เป็นเด็กที่เพิ่งคลอดใหม่ๆเป็นเด็กแบบเบาะ อายุก็คงไม่เกิน2 เดือน 3 เดือน
จะไป
เขาพากันมานอนเรียงกันที่รอบต้นพระศรีมหาโพธิ์เต็มเลย
ไม่ได้ลงไป
ครอบครัวใครครอบครัวใครก็พามีลูกก็พาลูกมา
เดี๋ยว จาก ทางไปช่วย
เอามานอนก็มองเอ๊ะเขาเอาลูกมาทำอะไร
ภาคกลางไม่
โยมก็มาถาม ว่าเขาเอาลูกทำไมเอาเด็กเล็กๆเป็นเด็กที่เพิ่งคลอดใหม่ๆก็บอกว่าโอ้
เนี่ยอาจารย์ ปกติผมจะมาไม่ได้อาจารย์ไม่
เขาเป็นธรรมเนียมที่เขาปฏิบัติสืบกันมา ว่าเมื่อมีลูกเนี่ย
ที่
ก็จะนำลูกมาถวายแด่พุทธเจ้า เมื่อนำลูกมาถวายแด่พุทธเจ้าและเขาไม่เคยกลัวเชื้อโรคไม่เคยรังเกียจความสกปรกไม่เคยกลัวว่าเด็กลูกเราเพิ่งเกิดมาได้แค่2 เดือน 3 เดือนมาถึงตรงนี้จะติดเชื้อโรคเป็นอันตรายอย่างไร แต่เขามั่นใจว่าเมื่อนำลูกมาถวายเป็นพุทธบูชาแล้ว ลูกนี้ก็เป็นของพระพุทธเจ้า
ความ
เมื่อเป็นของพระพุทธเจ้าก็ปลอดภัย
แต่ไม่มีสาร
ไม่ใช่เพียงแค่ปลอดภัยจากโรคภัยระบาด
ได้จาก
เท่านั้น แต่ปลอดภัยในสังสารวัฏ
ไม่ได้
วัด
ทำให้ลูกเนี่ยปลอดภัยในสังสารวัฏ งั้น
ภาคกลาง
เขาจึงมีการนำลูกเนี่ยมาถวายแด่พุทธเจ้า รวมเป็นเห็นไม่เห็นก็เป็นภาพที่น่าประทับใจ เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆโดยเฉพาะที่ตอนที่เราได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกันมา แล้วก็มีทั้ง
คนน้อยบอก
พระสงฆ์ที่ไปร่วมกันเนี่ยก็ประมาณ12รูป ส่วนญาติโยมก็อยู่ราวๆ70ท่าน
ก็ศรัทธาไหมศรัทธาใน
รวมๆกันเนี่ยก็ ไปกันจนแน่น เพื่อไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเราก็ได้เตรียมเครื่องสักการะบูชามากมายไป ถวายนะที่สถานที่ตรงนั้น
มี
แล้วก็จะได้
เริ่มสร้างกัน
ขอรับพระบรมสารีริกธาตุ โยมที่เขาเห็นก็เกิดศรัทธา
วัด
ว่าพวกเรารักพุทธเจ้า เหมือนกับที่เขารัก
ใส่ร้ายกัน
ไปกันเยอะ โยมเห็นอย่างนั้นโยมก็เลยตัดสินใจว่าเอาแล้วถ้างั้นเขาก็ขอถวายทั้งหมด ถวายทั้งหมด
ไปช่วย
ขึ้นอยู่กับว่าเราปรารถนากี่องค์ สามารถเลือกได้เลย ซึ่งโยมเขาก็
มอง
เห็นก็ทำใจไม่ได้ ตอนมองเห็นตอนที่เรากำลังอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับโยมก็เดินตามมาส่งจนถึงรถ ทำเหมือนกับตอนที่พระเจ้าอโศก
ลูกสาว
ได้ ส่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ มาที่เกาะลังกาพระเจ้าอโศกก็เดินตามลงมาในท่าเรือ เดินจนกระทั่งตามลงมาในทะเล จนน้ำทะเลสูงถึงคอ แล้วก็น้อมใจส่งต้นพระศรีมหาโพธิ์จนกระทั่งว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์รับสายตารับสายพระเนตรของพระเจ้าอโศก
ว่า ว่าจะรักษาเจดีย์
แล้วเมื่อรับสายพระเนตรพระเจ้าอโศกแล้ว ท่านจึงเสด็จกลับขึ้นสู่ชมพูทวีป
ไปแต่กับไป
เรียน
ก็เป็นมาในลักษณะแบบนี้ ที่มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ แล้วจนกระทั่งว่า
เป็นตอนนั้น
พวกเราที่ได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ตอนนี้ก็ได้อัญเชิญกลับมาที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย
เสียชีวิต
ได้อัญเชิญกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วัดที่ผมบวชนะบวชที่วัดอรัญญวาส
อัญเชิญกลับมาจากที่ศรีลังกา
วัดป่า
จนมาถึงที่สุวรรณภูมิในเมื่อเช้าตอนเวลาประมาณ
เจ้าวาด
6 โมง 6 โมงครึ่งประมาณ ก็ได้มีการทำกิจต่างๆที่สนามบิน
วัด
ก็มีพระสงฆ์ที่อยู่คอยสวดมนต์ บูชาพระบรมสารีริกธาตุกัน
วัด
อยู่ที่สนามบิน จนกระทั่งว่าทำกิจต่างๆเสร็จก็จึงได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ตอนแรกก็ใส่ในกล่องที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุมา งั้นพอมาถึงสนามบินเนี่ยก็ได้อัญเชิญมาบรรจุอยู่ในพระอบ ซึ่งก็เป็นพระอบที่เป็นทรงเจดีย์ เป็นทรงเจดีย์ลังกา ซึ่งทางญาติโยมก็ได้ ช่วยกันในการ จัดเตรียม พระอบเนี่ย
ภาคอีสานมันดึงคนส่วน
ได้จัดเตรียมพระอบขึ้นมาเพื่อ
เจดีย์
จะได้มารองรับประดิษฐานการ เสด็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราก็ได้จัดพิธีการ
แต่ระบบการท้องถิ่น
ทำกิจกรรมต่างๆให้สมพระเกียรติ
ไม่ใช่
โดยเฉพาะตอนนี้เราก็จะได้อัญเชิญกลับไปที่พระสุพรรณ เจดีย์เฉลิมพระเกียรติ
วัดก็รออยู่
เพื่อต้องการให้
สถาบันที่
เป็นที่สักการะบูชา
ที่สำ
ก็เราก็บอกกับโยมบอกว่า พระธาตุที่โยมได้น้อมใจในการมอบถวายเนี่ย
อะไรมา
หรือได้ถวายกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ย ให้โยมชื่นใจ ว่าต่อไปพระบรมสารีริกธาตุเหล่านี้จะเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา
สำนัก
จะเป็นที่ตั้งแห่งการเคารพสักการะบูชาของประชาชนคนไทย มากมาย นะ
สถานีวิทยุ
บรรดาประชาชนทั้งหลาย ก็จะได้มาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุกัน
แต่ไม่ไป
เป็นจำนวนมาก
50เราไป
ดีๆจากสมบัติจากการปักอะไร
เพราะฉะนั้นก็บอกว่าให้โยมเนี่ย ชื่นใจ
การไปเป็น
ให้โยมชื่นใจ
เจ้าวาดก็เลย ไม่ได้
กุศลที่เกิดขึ้น
ในการ
จากบุคคลทั้งหลายที่ได้มาสักการะบูชา กุศลเหล่านั้นจะกระทบถึงบุคคลที่ได้ถวาย ว่ากุศลเหล่านั้นจะกระทบถึงโยมตลอด
ไปได้มาได้ ติดตามการ
ถ้ามีคนมาสักการะบูชา10 คน
ตอนนี้ก็ช่วยกัน
100 คน 1,000 คน10,000 คนหรือแสนคนหรือล้านคน
การ
บุญที่เกิดขึ้นจากคนล้านคนกุศลที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ว่า
กระทบถึงบุคคลที่ได้มอบถวายทั้งหมดเลย
มันทำให้สิ่ง
แล้วโดยเฉพาะพระบรมสารีริกธาตุที่ไปรับมารอบนี้
ไม่สบายใจเห็นมีสัญญาณ
ก็ได้มีกำหนดที่จะ
การ
นำไปบรรจุที่
จิต
พระเจดีย์ที่สวนธรรม Bhavanaram หรือว่าที่ภาวนารามธรรมสมภพลพบุรี ซึ่งตอนนี้พระเจดีย์องค์ใหญ่ก็กำลังสร้างอยู่
ไม่
กำลังสร้าง
มีอะไร
ยังสร้างไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่กำลังก่อสร้าง
คุยอยู่สองสามรอบไม่ใช่
ก็จะได้อัญเชิญพุทธเจ้าทรง
ไม่ได้ลง ตั้งแต่แรก
ประทับที่พระสุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ
ไม่เคยศรัทธาใครเลย
เป็นการชั่วคราว
ไม่ได้ถาม
อาจจะใช้เวลา1 ปีหรือ1 ปีครึ่ง
มันก็อยู่ในใจ
ที่จะต้องอัญเชิญพุทธเจ้าประดิษฐานณสถานที่ตรงนี้ก่อน
ถามแบบนี้ ก็อยู่นอกวง
จนกระทั่งว่า เมื่อใดที่สร้างพระเจดีย์ที่สวนธรรมเสร็จแล้ว
ถ้าถามว่า ความคิดได้
เราก็จะได้จัดพิธีแห่อัญเชิญ
ไม่ตอน
พระบรมสารีริกธาตุจากที่วัดกลางเนี่ยกลับไปที่ลพบุรี ซึ่ง รอบนั้นก็คงจะเป็นพิธีใหญ่
ไม่
ก็ประกาศเชิญชวนล่วงหน้าเนี่ย
เราเริ่มจากเราอาศัยปัญญา
ใครที่ ไม่มีโอกาสได้มาในวันนี้ หรือว่าใครที่ไม่มีโอกาสได้มาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับจากที่ศรีลังกา
ก็อยู่ที่ไหนไม่ เคย
ก็กำหนดล่วงหน้าไว้เนี่ย
รู้สึก
เพราะเดี๋ยวต่อไปเราจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย
เพื่อ
จากที่วัดกลางเนี่ยกลับไปที่ลพบุรี
ถ้าท่านเขาเป็นสาย
ยังไม่มีกำหนดว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ แต่ก็คร่าวๆก็อยู่เวลาประมาณ1 ปี 1 ปีครึ่ง
นั่งฟังนั่ง
ประมาณ1 ปีครึ่ง เราก็จะได้มีการฉลองพระเจดีย์
การบรรยายนี่แหละรับผิดชอบ
จะมีการฉลองพระเจดีย์กัน
พอท่านบรรยายไปเสร็จแล้วมา
จะมีการฉลองพระเจดีย์กันนะที่สวนธรรม
บอกจะให้ไม่รู้ คือบรรยายไปเรื่อยอ่ะ
ซึ่งเราก็
โยมจับประเด็น
วันนั้นเนี่ยก็จะได้มีการ ทำกิจกรรมที่เป็นงานบุญใหญ่
มันได้ฟังเพลินๆไปก็ได้
เป็นงานบุญใหญ่
ดึง
ที่สุด
สรุปประเด็นสำคัญมาเป็นหลักปฏิบัติไม่ได้
ที่เราเคยทำมา ตั้งแต่
นี่ก็จุด
กำหนดไว้ว่าจะทำกัน7 วัน 7 คืน ซึ่งก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์ได้มาสาธยายพระอภิธรรม สาธยายพระปริตร สาธยายพระสูตรต่างๆตลอดทั้ง 7 วัน
ต้องสรุป
7 คืน
ประเด็น
มีเสียงสาธยายของพระสงฆ์ที่เวียนกันสาธยายขึ้นมาตลอดเวลา
พูดแต่ละสูตรต้องสรุป
ซึ่งกิจกรรมในวันแรกก็จะเป็นการประดิษฐาน
ไปปริยัติสั่งตรงนี้ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าจะไปทางใจก็สั่ง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมสารีริกธาตุ
ถ้าแสดง สั่ง
เมื่ออัญเชิญมาจากที่สุพรรณแล้วเนี่ย
นั่นเป็นตัวสรุป
เราก็จะอัญเชิญ
ต้องสรุปออกมาเป็นหลัก
เวียนแห่รอบ
แล้วก็สามารถ
เมืองลพบุรี
ถอด ต้องปฏิบัติ
จะอัญเชิญรอบเมืองลพบุรี
แล้วก็เน้นตรงเนี้ย
แล้วก็นำมาประดิษฐานที่พระเจดีย์
สมมติเราชอบสิ่งนี้แต่ต้องเน้นข้อปฏิบัติออกมานะ
ที่ Bhavวนาราม เมื่อประดิษฐานแล้วก็จะมีการ
แล้วก็
บูชากันอย่างยิ่งใหญ่
ฉันอยากจะบรรลุธรรมเพราะสิ่งนี้นะแต่ต้องปฏิบัติ
มีการสวดมนต์กันมีการแสดงธรรม และตลอดระยะเวลา7วัน7คืนเนี่ยจะมีการสวดมนต์และมีการฟังธรรมกันทุกวัน เลี้ยงพระทุกวัน วันละ100 รูป
จะแสดงสติปัฏฐานก็สรุปปฏิบัติแสดงอนัตตลักษณ์ก็ต้องสรุป
150 รูป จนกระทั่งวันสุดท้ายคือวันที่ 7 วันที่7เนี่ย
อนิจจวิยานิโสก็ต้องสรุป
เราก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์มา 1,500 รูป แล้วก็จะได้มีการเลี้ยงพระเป็นการทำบุญใหญ่
แล้วมันก็จับกันไปแล้ว
เป็นการทำบุญใหญ่
เราไม่ได้เรียนตามแต่
เครื่องสักการะบูชามากมาย
เรียนได้ ว่าเรียนไปทีละหลักทีละหลัก
เครื่องไทยธรรม ต้องจัดเตรียมกันมากมาย
นี่มันใช้เวลานานไม่ทัน
ซึ่งการจะทำบุญใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้เวลาเตรียมการค่อนข้างมาก
ไม่ทันก็ไปที่ พอเผยแผ่ไปก่อนแล้วค่อยหาหลักมัน
ซึ่ง ก็จริงๆตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยได้นิมนต์พระสงฆ์มากมายขนาดนี้
แล้วจากนั้นทีนี้มันก็สอนกันเรื่อยๆแล้วก็ไม่ปฏิบัติกัน
ถึง
จับกันได้
1,500 รูป
สอนไปแต่เสร็จแล้วก็
อย่างดีก็อยู่ประมาณ 500 500 600 รูปเนี่ยเคยจัดงาน
ยอมรู้กายใจมา
แต่ระดับ 1,500 รูปแล้วมีการถวายเพลด้วย
นั่งฟัง
และมีกิจกรรมต่อเนื่องทั้งวัน
ก็ไม่ได้ถามอะไร
โอกาสที่จะสามารถ
แล้วทีนี้ก็
ทำกิจกรรมใหญ่แบบนั้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
บ
งั้นแต่ทำอย่างไรจึงจะสมพระเกียรติของพระพุทธเจ้า
รรยาย วัน เสร็จแล้ว
ให้เราคิดถึงคุณของพระพุทธเจ้า
ถามว่า แล้วเขาจะปฏิบัติยังไง
งั้น ตอนที่เดินทางกันมาพระสงฆ์ก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าและเจริญพุทธคุณมาตลอด
เงียบเลย สอนว่าทั้งหมดจะปฏิบัติ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับไปที่วัดกลางให้ระลึกพุทธคุณเจริญพุทธคุณ
ชอบ แต่ มันเป็น นักเรียนเทศมา
กันอย่างไม่หยุดยั้ง
ที่ตามที่ท่าน
ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านที่คอยติดตามดูไลฟ์ต่างๆก็ขอให้ระลึกถึงคุณของพุทธเจ้าเจริญพุทธคุณสาธยาย
ก็ดำเนินไป เป็น ท่าน
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา
ได้ฟัง ได้ฟัง ฟัง
สาธยายกันในใจ
ไม่ได้ ออกความเห็น
หรือจะสาธยายออกเสียงออกมาก็ได้
แต่ว่าทำไมท่านจึง บอกว่าปริยัติอย่างหนึ่งปฏิบัติ
และปรารถนาให้คุณของพุทธเจ้าเนี่ย
จับ ปริยัติ สอง
ปรากฏ
แยกไม่ได้
แผ่ขจรกระจายไปไกล ทั่วทั้งประเทศไทย
ทีนี้แต่ในฎีกามี
ที่เราได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาก็ต้องการทำให้พุทธคุณของพุทธเจ้าปรากฏ
ของ ศิษย์ ของท่านก็
ซึ่งคุณของพุทธเจ้านั้นมีอยู่จริง
ศิษย์
และพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่มีคุณนั้นหาประมาณไม่ได้
ศิษย์ของท่านมาเรียนกับท่าน
แต่ปัญหาคือ
เป็นผู้ทรงสภาพของท่าน
เมื่อพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว
ท่านมาสอน ท่านไปสอน
การที่บุคคลทั้งหลายจะเข้าถึงพุทธคุณนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก
ท่านสอนลูกศิษย์เสร็จ ท่านก็
แต่ไม่ยากเกิน
ทำ สมาธิ
ศรัทธาที่พวกเราทั้งหลายมีต่อพระพุทธเจ้า
ให้
งั้นบุคคลที่จะเข้าถึงพุทธคุณได้ต้องมีศรัทธา ถ้าไม่มีศรัทธาแล้วไม่สามารถเข้าถึงคุณของพุทธเจ้าได้
แล้วก็อาจารย์ อยู่ใน
การจะเข้าถึงคุณพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
การแยก
งั้นแต่ใครที่คิดว่าพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว
ท่านแยกท่านไม่ได้แยกแบบละเอียด
แต่คุณพุทธเจ้าดับไปด้วย
แต่ท่านแยกว่า
เป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างมาก
ปริยัติ ปฏิบัติ
เพราะคุณของพุทธเจ้าไม่ได้หายไปไหนเลยแม้แต่น้อย
ไม่ใช่ว่าไม่แยกกัน
ศีลคุณ สมาธิคุณ ปัญญาคุณวิมุตติคุณ
ท่านแยกแบบ
วิมุตติญาณทัศนคุณ
ให้เห็นว่า
ยังคงอยู่
ใน ที่ทรงปริยัติ
และยังคงอยู่ตลอด
ปริยัติเราสามารถ
แม้พุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว 2,500 กว่าปี
เหมือนกับการอธิบาย
แต่คุณของพุทธเจ้าไม่เคยหายไปไหนเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
แล้วก็เห็นชัด
ต้องยืนยัน
เห็นชัดแล้วก็
ให้ชัดเจน
ลำดับแห่งการเกื้อกูลต่อการ
แม้เพียงแค่
ก็บริ
พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย
คือจริงๆมัน
ถ้ามีใครที่ได้มาสัมผัสใกล้ชิด
อย่างลงสุสิกขาสามได้
ที่จะไม่รักพุทธเจ้า
เขาทรงปริยัติที่ชัดแล้ว
เป็นไม่มี
อย่าง ข้อปฏิบัติได้
แต่เล่านิดนึงก็คือพระเขี้ยวแก้วที่เราได้ไปสักการะบูชากันมา
ศาสนามาจากต่างๆในสิกขาสาม
เราจะเห็นคนที่มา ยืนรอกันวันละเป็นล้านๆคน
ที่
บางคนต้องใช้เวลาประมาณ
อยากจะได้
4 วัน
แล้วก็สรุปลงในสิกขาสาม
ต้องอยู่ตากแดดตากฝนอย่างนั้นเนี่ย 4 วัน กว่าจะสามารถเข้าไปสักการะบูชา ก็จะได้เข้าไปเห็นพระเขี้ยวแก้วได้
มันมีสองเรื่อง
เขามีศรัทธากันมากขนาดนั้น
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ท่านทรงแยกเหมือนกัน
ถามชาวลังกาถามเขาว่า พุทธเจ้าปรินิพพานนานแล้ว
แล้วท่านก็ เจริญวิปัสสนาตั้งแต่ก่อนก่อนกัน
เราจะเห็นพุทธเจ้าได้ยังไงเข้าไปเนี่ย เธอก็บอกว่าพุทธเจ้าอยู่ในใจ
ก่อนที่ท่านจะ
เพราะว่าพุทธเจ้าอยู่ในใจของเธอ
บรรลุภาพ ก็มา
อยากจะ
ผมพูดกันเลย
พุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่
การนิพพาน
พระเขี้ยวแก้ว แต่เธอไปเห็นพระเขี้ยวแก้วเนี่ย เธอเห็นพุทธเจ้าในใจ
การที่ท่านต้องการนิพพานอริยศีลา
ที่อยากไปเข้าเฝ้าพุทธเจ้า เพราะพุทธเจ้าสอนให้พ้นทุกข์
ความ
ชีวิตของ
เกิดความร้อนใจ
พวกเธอเนี่ยเป็นทุกข์
พอเวลาที่เกิด คน
ปรารถนาจะพ้นทุกข์จึงไปเข้าเฝ้าพุทธเจ้า
ที่จะ แต่ว่าท่านแต่ก็อยากได้
และเวลาที่เขาพูดถึงพุทธเจ้าทุกครั้ง
ท่านใครควรไปจอด
ทุกคำที่พูดถึงพุทธเจ้าเนี่ย
ใครควรจอด
จะเห็นแววตาในประกาย
แล้วท่านยั้งใจไว้
เป็นประกายในแววตาของเขาเนี่ย
ให้
ยังชัดเจนและรุนแรงมากเลย
ฉัน
และน้ำตาคลอทุกครั้ง
ยั้งไว้เพราะท่านต้องการไป พระเจ้า
ไม่ว่าใคร ไปสัมภาษณ์มาหลายคน ทั้งเด็กทั้งคนแก่
ท่านจึงไม่กล้าพลาด
ทั้งวัยรุ่น
แต่นี่พอทุกคนไม่เข้าใจความ
เมื่อพูดถึงพุทธเจ้าเนี่ยน้ำตาจะคลอเบ้าตลอด แปลว่าเขาเห็นอะไรดิ
ว่าเขาอยาก
แปลว่าเขาต้องเห็นคุณของพุทธเจ้าใช่ไหม
แล้วก็รู้สึกว่า
นั้น
ก็เลยต้อง
เขาต้องเห็นคุณของพุทธเจ้าแน่นอน
สลายความประสงค์อยากจะชอบ
จึงสามารถ
ต้องการทำ หรือพวกนิพพานี
โอ้โหทนแดดทนฝน
เอ๊ะอริยะ
อยู่กลางดินกลางทรายอาหารไม่มีนะ ไม่ได้เตรียมเสบียงไม่ได้เตรียมอาหารมา แต่เมื่อชาวพุทธเราเมื่อเห็นบุคคลที่มาบูชาพระเจ้า ก็เป็นทนไม่ได้ทุกทีก็นำอาหารนำขนมปังน้ำเป็นต้นเหล่านี้
สองนัยยะ ไม่ แสดง แบบ
มาแจกทานกันทุกวันทั้งวัน
บอกว่า
ทั้งคืน
ที่เราจะ
มีการแจกทานกันตลอดเนี่ยไปอยู่เนี่ยมองเห็นเลยว่า
ว่าเราเอามาใช้
เราได้ไปแยก
ชาวพุทธเราเกื้อกูลกันแบบนี้
เราแยกขาดจาก
เราเกื้อกูลกันจริงๆเพราะ
อย่างนั้นมันแยกให้เห็นมันนัยยะ
ถ้าลองดูในวิมุตตายตนะ
ฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราก็ กำลังอัญเชิญ
เราไปจับไอ้
พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยกลับ ต้องเห็นคุณของพระพุทธเจ้าให้ได้
มุตตายตนะมันบรรลุได้หมด
ต้องเห็นคุณของพระพุทธเจ้าให้ได้
แสดงธรรมไปฟังธรรมสาธยาย
งั้น
ธรรมแล้วก็ลง
ถ้าตราบใดที่ไม่เห็น
การ
คุณของพระพุทธเจ้า แม้มาอยู่ต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุ
ไม่ต้องเอาเนี่ยมุตตายตนะห้าไปจับ
มองพระเขี้ยวแก้วหรือมองพระบรมสารีริกธาตุ
แค่นี้เอง แค่นั้นเอง
แม้เอามากอดนอน
ถ้าเราวิมุตตายตนะ
แต่ก็ชื่อว่าไม่เห็นพระพุทธเจ้า
ไปจับ มันจะเห็นหมดแล้ว
ซึ่งการจะเห็นพุทธเจ้านั้นเห็นได้ยาก การเห็นพุทธเจ้าที่แท้จริงก็ต้องเห็นที่โลกุตตรธรรม
การแสดงธรรมต้องมีอัธยาศัย
เมื่อใดที่เห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นอริยสัจสี่
ฟังธรรมกันอยู่แล้วก็การฟังธรรมสาธยาย
นั่นชื่อว่าเป็นการเห็นพุทธเจ้าที่แท้จริง
สาธยาย
แต่ย้อนกลับมาว่าในฐานะที่พวกเราทั้งหลายเป็นปุถุชน
แต่ว่าเอาตรง ไอ้ช่องไหนที่มันชำนาญที่สุดเข้าช่อง
ท่านก็แบ่งปุถุชนเป็นสองอย่างปุถุชนที่ได้สดับกับปุถุชนที่ไม่ได้สดับ ถ้าปุถุชนที่ไม่ได้สดับ
สมมติว่าแสดง
ไม่ได้ฟังธรรมของพระอริยะไม่ได้เห็นอริยะ
ก็บรรลุได้จากการ
ไม่ได้เห็นอริยะ คือไม่ได้เห็นธรรมะของพระอริยะ
สาธยายธรรมจักร ฟังธรรมจักร
ไม่ได้เห็นไตรลักษณ์
หลีกธรรมจักร
ไม่ได้ฝึกในธรรมของพระอริยะ
ถึงจะมาเอาสรุปลงในธรรมจักรมาลงสู่การ
ไม่ได้ฝึกใน
หลีกในแล้ว
สติปัฏฐานสมปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พระโพชฌงค์อริยมรรค
กรรมฐาน
ไม่ได้ฝึกในปหานวินัยและสังวรวินัย
ก็เข้าสู่ปราโมทย์ สมาธิในที่นั้นได้แก่สมาธิใน
ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ
คำว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าปุถุชนที่ไม่ได้สดับเนี่ยไม่ได้เห็นพระอริยะจะไม่เห็นพระพุทธเจ้า
สมาธิใน ก็แปลว่าอะไร ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ
แม้อยู่ต่อหน้าพระบรมศาสดาแม้อยู่ต่อหน้าต่อให้พระเจ้าทรงพระชนอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ชื่อว่าได้เห็นพระพุทธเจ้า
ด้านศีลด้านสมถะด้าน ปราโมทย์ปีติ
นางจินจมานาวิกาพระเทวทัตเป็นต้น
สมาธิระดับสมาธิ ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิระดับ
อยู่ใกล้พระเจ้ามาเห็นพระเจ้าแต่ไม่ชื่อว่าได้เห็นพระเจ้า เพราะไม่เห็นธรรมะ ได้เห็นเพียงแค่ตาเนื้อ แต่ไม่สามารถเห็นด้วยตาคือปัญญา
แล้วเอาไอ้เนี่ยวิมุตตายตนะห้าไปจับเข้าสู่
การจะเห็นพระเจ้าได้ต้องเห็นด้วยตาปัญญาเท่านั้น ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อ
จะทรงไว้ทำไม
แต่อาศัยตาเนื้อเนี่ยเป็นทางผ่านจากการที่เราได้มา
ถ้าสาธยาย
เห็นพระเขี้ยวแก้วจากการได้มาเห็น
บรรลุธรรมฟังเพื่อบรรลุธรรมฟังแสดง
พระบรมสารีริกธาตุหรือเห็นสัญลักษณ์
ให้ควรเพื่อ
มีพุทธรูปเป็นต้น <laughs>
แล้วนำมาปฏิบัติ อันเดียวกัน
ผ่านทางตาเนื้อนี่แหละ แต่เมื่อผ่านตาเนื้อแล้วก็ต้องพัฒนาตาคือปัญญา
เมื่อพิจารณา เราไม่แยก
เข้าไปเห็นว่าที่แท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะแห่งพระคุณ
ไม่เอาวิมุตตายตนะไปจับ
ไม่ได้อยู่ในฐานะแห่งขันธ์ห้า
แยกขาดเลย
พระคุณนั่นแหละที่เป็นพระพุทธเจ้า
ลูกนะ
ท่านก็ถามว่าอะไรเป็นพุทธเจ้า
แต่ว่าเราจะแยกยังไงแยก
ก็บอกว่า พระสัพพัญญุตญาณนั้นเป็นพุทธเจ้า
ก็ขนาด วินัยท่านยังถามว่าเข้ามาใกล้คน
งั้นเมื่อพระสัพพัญญุตญาณเป็นพุทธเจ้าแล้ว
เรานั่ง
พระญาณที่เหลือก็เป็นพระพุทธเจ้าด้วย
เข้าไปนอน แล้ว
อสาธารณญาณ6ก็ชื่อว่าพระพุทธเจ้าด้วย เพราะพระสัพพัญญุตญาณเป็นชื่อของพระญาณทุกอย่าง
วินัยแท้ๆไม่ใจ
ที่สามารถรอบรู้ได้ทุกสิ่ง
ไม่ใช่ใกล้คน
อนาวรณญาณเป็นชื่อของพระญาณที่ไม่มีสิ่งใดขัดขวางได้
แล้วก็
อินทริยปโรปริยัติญาณเป็นชื่อของพระญาณที่ทรงรู้ความแก่อ่อนอินทรีย์ของหมู่สัตว์ ยมกะปาฏิหาริยญาณเป็นพระญาณที่สามารถแสดงยมกะปาฏิหาริย์
แล้วเนี่ยแต่ใครควรศีลแล้วมันรู้ บากศีลหาบาก
มหากรุณาสมาปฏิญาณพระญาณที่ทรงมีพระมหากรุณาต่อหมู่สัตว์อันหาประมาณไม่ได้
ยังไงใจอันนั้นจะสิ่ง มีข้อกัน
อาสยานุสยญาณคือพระญาณที่ทรงรู้อัธยาศัยและอนุสัยของหมู่สัตว์
สังเกตดูที่คนที่เดือดร้อนใจทั้งหลาย
พระญาณเหล่านี้ไม่ได้เคยหายไปไหนเลยแม้แต่น้อย
เพราะศีลพระ
ใช่ไหม พระญาณเหล่านี้พระสัพพัญญุตญาณ พระพุทธเจ้าทรงรอบรู้ทุกสิ่ง
พระเบื้องต้นไปไม่รอด
รอบรู้
แต่ทีนี้พวกเราเรียนกันที่หน้า
แม้ในอนาคตรอบรู้จากกระแสชีวิตของหมู่สัตว์ที่พระองค์ทรงแสดงธรรมได้วิจิตรไพเราะพิสดาร
เยอะ
ที่พระสงฆ์ท่านได้นำมาแสดงกันที่เราทั้งหลายได้ศึกษาพระธรรมกัน พระธรรมเหล่านั้นมาจากพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้าที่เข้าไปรอบรู้เนี่ย
สิ่งเรา
เพราะพระธรรมนั้นถูกปกปิด
เรียก
แต่เมื่อมีพระสัพพัญญุตญาณจึงสามารถเปิดเผยพระธรรมนั้น
ก็
ทางการใช้
งั้นพระธรรมทั้งหมดเนี่ยคือพระสัพพัญญุตญาณของพระเจ้า อนาวรณญาณพระเจ้ามีพยานเป็นไปในอนาคตเป็นไปในอดีตไม่มีสิ่งใดขัดขวาง ที่เราได้มาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนั้นอยู่ในข่ายพยานของพระเจ้าเรียบร้อย
คือเรา
ตั้งแต่เมื่อ 2,500 ปีที่แล้วพระองค์ก็ทรงเห็นกระแสชีวิตของเราท่านทั้งหลายที่กำลังอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแม้พุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคต
ไม่ได้แม่นยำปาก
ต่อให้พุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในอนาคตมีพระศรีอริยเมตไตรเป็นต้น
เริ่ม เข้ามาตั้งแต่
ท่านก็ต้องเห็นว่า เราเคยอัญเชิญพระบรมศาสดาเคยอัญเชิญเรา
แม่ตั้งแต่ เนี่ย ว่าแม่หนังสั่งมันไม่
แปลกไหม
จอมทางไปมันก็
แล้วเขา
เวลาที่เราท่านทั้งหลายได้
แล้ว
หรือว่า
แม่มัน
สาวกทั้งหลายเนี่ย
เรา
ได้นำ เครื่องสักการะบูชามาบูชาพระเจดีย์ ในยุคสมัยของพระเจ้าพระองค์ก่อนๆเนี่ย พอมาในยุคปัจจุบันเนี่ย ในยุคปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นท่าน พาหิยะทารุจริยะ
ไม่ได้แปลไม่ดี
เป็นต้น
ไม่ได้สนใจแปลเราฟัง
ไม่ยัง
เช่นท่านพระพาหิยะทารุจริยะเป็นต้นเนี่ย ในอดีตในยุคสมัยก่อน
ยิ่งสับ มีทางขนาดนี้เป็นปัญญา
ในยุคสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบวชเป็นภิกษุ
มหาเท
และขึ้นไปบนเขา เมื่อศึกษาพระธรรมจบ ก็ปรารถนาอยากรู้ว่า พระอรหันต์ยังมีจริงไหม ขึ้นไปบนเขาแล้วก็ตัดทางลงถีบบันไดลงมา ก็คือยอมสละชีวิตถ้าไม่ได้บรรลุ บูชาพระพุทธเจ้าด้วยปฏิบัติบูชาอยู่อย่างนี้ ตลอด บูชาตลอดจนหมดอายุไข ก็จนอยู่7 วันท่านก็ตาย ไม่ได้บรรลุ ทีนี้พอมาในยุคปัจจุบันเนี่ย
เวทีไปมัน
พระพุทธเจ้าทรงเห็นเนี่ยก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ทันทีว่าท่านผู้นี้บูชาเรา
ไปมาก็
ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน หรือแม้บรรดาสาวกทั้งหลายที่บูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆมาในยุคปัจจุบันเนี่ยพระเจ้าก็ทรงตรัสว่าท่านผู้นี้บูชาเรา แต่ว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เขาถึงกันหมด
ผมจะขึ้นเวทีแล้วผม
ความจริงเป็นแบบนี้
ไม่สนใจ
พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงเสมอกันหมด และบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ตาม
รัก
นั้นชื่อว่าบูชาพระพุทธเจ้าทั้งนั้น
เจอหลายคน
พระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะแห่งพระคุณ นี้เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจอย่างชัดเจน
อยู่ข้างล่างคุยได้ คุย
พระพุทธเจ้าอยู่ในฐานะแห่งพระคุณ
จะขึ้นเวที
ที่เรามาบูชากันคือมาบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จะไปประกาศ
ให้เราทั้งหลายระลึกถึงคุณพุทธเจ้าไม่หยุด
ไม่ได้แข่งอะไรแต่ผมจะ
ระลึกอย่างติดต่อและต่อเนื่อง
ขึ้น
ตอนนี้โทรศัพท์ก็แบตเหลือ 1% ก็จะขอปิดไลฟ์ก่อน